ผู้พ่อที่สี่หัวใจ ข้าจึงจะตามนำเจดีย์เสียสัง ผมจึงข้าต้องไม่ยาวเหลือน้องแต่เราก็ต้องมีน้ำใจความรู้ขอให้ลูกเสือของไทยแต่ได้น่าดูเพื่อเชิดชูกิจการนำลูกเสือไทย
แล้วเราก็มาเจอกัน 3 1 3 3 5 3 6 3 7 3 8 24 39 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 เอ้าถ้าออกอันไหนดีถ้าออกอันไหนดี ยังยิงยาวปากกระเป้ายิง ค้อนยืนขึ้นออกค้อนยืนขึ้นใครออกค้อนยืนขึ้นออกค้อนยืนขึ้นแล้วออกค้อนยืนขึ้นเอามือจับเข่าเอามือจับเข่าแล้วก็ย่อเข่าลงให้เอวข้างหลังเอ้า คาถานารุโตะเอ้าคาถานารุโตะเอ้าจะมาเอ้าจะมาเอ้า จะมา ยกแขนซ้ายยกแขนขวาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาเอายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงไส้เอวหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้า นะ เอ้ายกแขนซ้ายยกแขนขวาเอาก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาเอายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงไส้เอวหมีแพนด้าหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้าหมีแพนด้า ยกแขนซ้ายยกแขนขวาเอายืนเชิดหน้าและก็ย่อเข่าลง เด้งไปข้างหน้าตับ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  เปลี่ยน กาเอ้ยกา กาบินมาแต่ไกล ต้นโพแล้วก็ต้นไทรแล้วก็ถลาไป
ไปไปไป
เราต้องสังเกตต้นกา ถ้ากาไปเจอหมีเจอหมีอะไรตายแค่ตายเร็วเร็วตายตายไม่ตายหมีกัด ตายก่อนก่อน ไม่ตาย ต้องยิงเงียบกิ๊บ ห้ามขยับ ตายห้ามขยับ มาไม่รู้ ไปขึ้นต้นไม้เสือมาไปขึ้นต้นไม้ เกาะต้นไม้แล้ว เสือ
เขาต้องการความช่วยเหลือโอ้โอ้โอ้ ลูกเขาหาย ลูกเขาหาย ทำยังไงโอ้ พวกเราจะต้องไปตามหาลูกเขา แล้วพาลูกเขามาส่งที่นี่เขาถามเราได้ไม่ได้ โอ้ โอ้ ลูกเขาก็จะแต่งตัวคล้ายๆเขานี่แหละมี ผมเหมือนกันเลยตัวอ้วนๆใหญ่ๆแล้วตัวบิ๊กๆเลยพวกเราไปหาเขาได้หรือไม่ เอาละไปตามลูกเขามาเลยแล้วไปเอามาเลยอยู่ตรงไหนไปตามหามาเลยแล้ว สมบัติเหล่านี้ เป็นของท่าน ข้าจะเอามาคืนท่าน ขอให้ท่านอวยพรข้าพเจ้า ให้มีความสุข ความเจริญ ด้วยเถิน เราจะกราบสามครั้งนะ กราบสามครั้งนะกราบหนึ่ง สอง กราบครั้งที่สามกราบ ทั้งหมดเอาของคืนทำเย็นค่อยๆวางค่อยๆวางข้างใน